น้ำท่วมนะครับ ตรงนี้จะเป็น น้ำมันท่วมฝนตกครับ ตอนนี้ก็ปล่อยๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูเผื่อปลามันออกมาจากสระ เป็นแอ่งเลยครับตรงนี้ กัดครับ กัดครับ โอ้โห พุ่งออกมากัด ตัวใหญ่ด้วยครับ ไซส์ครับ โห ไซส์โลครับท่านผู้ชม ออกมากัดจริงๆ ด้วย ไซส์โลเลยครับ โยนไปสองไม้นะครับตรงนี้ นี่นะครับ อุปกรณ์วันนี้ก็นี่ครับ รอกอาบูกาเซียนะครับ นี่ครับ คันโมโจเบส เวท 8-16 นะครับ ตัวนี้ยาว 6 ฟุต 6 โอ้โห เดี๋ยวมาดูปลาครับ ผมเห็นมันขยับเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห อ้วนตับเลยครับ อ้วนหลุดพอดี กัดกบยางนะครับ นี่ครับ ไซส์บิ๊กๆ เลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห นี่ครับ อู้ ไปกินอะไรมาครับ อ้วนตุ๊บเลย โอ้โห ยังใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ครับผม สุดยอดมากครับ อุ้ย แอ่งน้ำนะครับนี่ มันจะเป็นฝนตกนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นสระนะครับ ตรงนี้จะเป็นสระ แล้วพอดีน้ำท่วมตรงนี้ ก็ได้เรื่องครับ น้ำขังเฉยๆ นะครับ เรียบร้อยครับผม สุดยอดครับ